อึบ อึบ อึบโอ้ไม่ขาดสักทีตัดมาเป็นชั่วโมงแล้วทำไมมันเหนียวอย่างนี้วะเอ้ยเอ้ยเมื่อไหร่จะขาดวะตัดไอ้ขาดแล้วจับจับจับตัดไอ้ขาดแล้วจับจับจับเอ้ยเอ้ย พวกแกมาทำอะไรที่นี่เยอะแยะรู้ไหมที่นี่มันอันตรายมันมีสัตว์ประหลาด
คุณลุงมีอะไรให้พวกผมช่วยไหมครับผมพร้อมจะช่วยคุณลุงนะครับ
เอออย่างนั้นก็ดีเลยข้ามีภารกิจให้พวกเองต้องทำสนใจหรือเปล่าล่ะเป็นภารกิจที่มันน่าจะเสี่ยงตายนะเพราะว่าในนี้มันมีไอ้สัตว์ประหลาดที่ข้าทดลองเอาไว้มันหลุดรอดออกมาได้ มันอยู่ข้างในนี้ข้าจะเข้าไปดูว่ามันอยู่ดีหรือเปล่า ไปเลยครับคุณลุง
ผมคือยามที่เฝ้าไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ ได้เวลาเปิดพวกมันออกมาแล้ว เฮ้ยรู้สึกหิวอยากกินเด็กจริงๆเลย <laughs> สวัสดีครับทุกคนพี่ Pa oo กลับมาแล้วครับวันนี้ เราอยู่ในเกม roblox ครับทุกคนซึ่งอยู่ใน map ที่เขาเรียกว่าไอ้เจ้าตัวสัตว์ประหลาดครับ ตอนนี้เรามีภารกิจที่ด็อกเตอร์จะให้เราทำก็คือ ไปหาหลอดไฟมาใส่ไอ้ตัวยิงไฟฉุกเฉินเรารีบไปหาก่อนดีกว่าทุกคนโอ้โหมี ชิงช้าสวรรค์ด้วยน่าเล่นจริงๆเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำภารกิจให้สำเร็จก่อนอึบอึบโอ้โห อยู่ไหนหน้าหลอดไฟเดี๋ยวเราลองขึ้นตรงนี้ก่อนเอ้ยมันขึ้นได้ไปก่อนดีกว่าเอ้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะโอ้โห ตาเบ้อเร่อเลยแต่ รู้สึกว่าไอ้เจ้าเอ้ยนั่นไงทุกคน พี่ Pa oo บอกแล้วว่ามันมีไอ้เจ้าสัตว์ประหลาด นั่นมันไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเขียวนี่เหมือนไอ้เจ้ากระบองเพชรเลยเราต้องหลบมันในกล่องนะครับทุกคนเพราะว่า ภารกิจของเราจะมีกล่องให้ทุกคนไว้ตรงกระเป๋าเวลาไอ้พวกเอ้ยเจอแล้วหลอดไฟหนึ่งดวงเฮ้ยเพื่อนก็เจอแล้วหนึ่งดวงเฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้เพื่อนเฮ้ยฉันไม่เจอสักดวงเลยลองเข้าไปหาข้างในก่อนดีกว่าเฮ้ย แล้วนายไปหลบอะไรในกล่องนี่ออกมาสิ
ฉันมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นหลบไปหน่อย
อึบอึบอึบเฮ้ย แต่ เราได้แค่1ดวงมันยังไม่พอทุกคนเอ้ยหลบในกล่องก่อนดีกว่ารู้สึกว่า หรือจะมีไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดมาเห็นเพื่อน หลบในกล่องทุกคนเลยเราตามเพื่อนไปก่อนดีกว่าหลบไปหลบไปข้ามองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนตอนนี้อยู่ในกล่องเดี๋ยวลองตามเพื่อนไปก่อนดีกว่าเผื่อจะเจอเจ้าหลอดไฟตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเราจะหาหลอดไฟไปใส่ในโคมไฟแล้ว15ดวงครับทุกคนเพราะว่าทั้งหมดมันต้องใส่25ดวงหลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันเบียดกันอย่างนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในก่อนมีอะไรไหมโอ้โหตรงนี้ น่าจะเป็นเอ้ย นี่มันห้องพระราชานี่ น่าจะเป็นเก้าอี้พระราชาของไอ้เจ้าตัวเขียวสัตว์ประหลาดตัวเขียวนั่น โอ้โหสุดยอดเลยห้องของมันเดี๋ยว เรารีบออกไปจากห้องนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่มีโคมไฟเฮ้ยเพื่อนก็ยังอยู่ในกล่องเหมือนเดิมออกมาสิทุกคนมันไม่มีสัตว์ประหลาดหรอก ก็มองไม่เห็น เรา จะออกไปตามหาหลอดไฟข้างนอกก่อนดีกว่า เอ้ยเหมือนจะมีเอ้ยหลบกล่องนี้ก่อนเกือบไปแล้วทุกคนเกือบโดน ไอ้เจ้าตัวเขียวมันเข้ามาในห้องของมันโอ้ยหิวจังเลยเด็กมันไปไหนหมดวะมีแต่กล่องวางเกะกะเลย โอ้โห ก็ยังชั่วทุกคนมันมองไม่เห็นเรา เพราะว่าพี่ Pa oo หลบอยู่ในกล่องไม่งั้นคงจะเสร็จเลย มันน่าจะไปแล้วนะเดี๋ยว เราต้องค่อยๆรีบออกไปเดี๋ยวไปจ้าเอ๋กับมัน ตอนนี้พี่ Pa oo ได้หลอดไฟมา1ดวงตอนนี้เพื่อนเราหาหลอดไฟมาแล้ว21ดวงดูที่มุมขวามือทุกคนมันจะเหลืออีก4ดวงที่เราจะเอาไปใส่ เรารีบเอาหลอดไฟไปใส่ก่อนดีกว่าเอ้ย แล้วมันไปทางไหนอ่ะทำไมมันเหมือนกันหมด วิ่งออกตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้โหหาทางไปไม่เจอเลย ตอนนี้เพื่อนก็หลบอยู่ในกล่องอย่างเดียวเลยทุกคน <laughs> ออกมาได้แล้วทุกคน ไม่มีสัตว์ประหลาดเลยเอ้ยมันอยู่ตรงนั้น ทุกคนโอ้โหรู้สึกว่า ไอ้เจ้าตัวกระบองเพชรตัวเขียวมันจะอยู่ตรงที่เราจะเอาหลอดไฟไปใส่มิน่าล่ะเพื่อนถึงหลบอยู่ในกล่องทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่ Pa oo หลบตรงนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยมันไปได้ยังนะนั่นไงทุกคนมันก็ กำลังยืนลำไทเก๊กอยู่เราหลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน หวังว่ามันคงจะไม่เห็นเรานะ <laughs> เดี๋ยวพี่ Pa oo ขอหลบในกล่องก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเขียวถ้ามันจับเราได้ภารกิจเราจะล้มเหลวเลยนะทุกคน หลบตรงนี้ก่อนแล้วกันมันไปหรือยังนะเฮ้ยเราค่อยแอบไปดูว่ามันไปหรือยัง ไปหรือยัง รู้สึกว่า มันจะไปแล้วทุกคน เรารีบเอาหลอดไฟไปใส่ก่อนดีกว่า เอ้ย แต่ไม่รู้มันจะไปทางไหนอะทำไมมันเป็นเหมือนเขาวงกตเลย พี่ Pa oo วิ่งไปวิ่งมายังไม่เจอเอ้ย เจอแต่เพื่อนครับทุกคน เฮ้ย นั่นไง เอ้ย ไอ้เจ้าตัวสีน้ำเงินมันมาแล้วเอ้ยเอ้ย มันไปไหนหมดวะ มันไปไหนหมดวะทำไมมันมีแต่กล่องวะแถวนี้เอ้ย เวียนหัวจังเลย เอ้ย มาให้กินซะดีๆ มาให้กินซะดีๆ เอ้ย มันไปไหนหมด เอ้ย ทำไมกล่องมันวิ่งได้วะทุกคน <laughs> ไอ้เจ้าตัวสีน้ำเงินมันมองไม่เห็นเราทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในกล่อง <laughs> รู้สึกว่ามันจะ <laughs> วิ่งกลับไปกลับมา อย่างดีที่เราหลบอยู่ในกล่องครับทุกคน ตอนนี้ เอ้ย มันกลับมาอีกแล้วทุกคน เอ้ย เอ้ย หิวจังเลยเอ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้โหทุกคน มันตามหาเพื่อนเราครับ ซึ่งเพื่อนเราขึ้นไปอยู่บนหลังคา สงสัยมันขึ้นไม่ได้ มันก็เลยวิ่งกลับไปกลับมา <laughs> แล้วมันวนเวียนตรงนี้ ภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่า มาคอยชมคอยเชียร์กันนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่า เพื่อนเราจะหาหลอดไฟมาใส่แล้ว 21 ดวงครับทุกคน เหลืออีก 4 ดวง ภารกิจเราก็จะสำเร็จครับ แต่ ไอ้เจ้าตัวสีน้ำเงินมันก็ไม่ไปไหนเลยครับทุกคน มันวิ่งไปวิ่งมา เพราะว่ามันเห็นเพื่อนเราอยู่บนหลังคา แต่มันขึ้นไปไม่ได้ <laughs> แต่เราก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันครับทุกคน เราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขออยู่ในกล่องแล้วกันให้มันไปก่อน เดี๋ยวพี่ Pa oo จะไปหาหลอดไฟมาใส่ให้มันเต็มเลยครับทุกคน ตอนนี้มันก็กลับไปกลับมาเหมือนเดิม มันไม่ไปไหนเลย ไปก่อนแล้วกัน หวังว่า มันจะไม่เห็นเราครับทุกคน เรารีบหาหลอดไฟก่อนดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่า หลอดไฟเรายังขาดอีก 4 หลอดทุกคน เราต้องรีบไปหาให้เจอก่อนที่ ไอตัวเขียวกับไอตัวน้ำเงินมันจะมาจัดการเรา แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเรายังอยู่ครบหรือเปล่า ตอนโอ้ตรงนี้มี ชิงช้าสวรรค์ด้วย พี่ Pa oo จะไปตามแผนที่เห็นไหมทุกคนที่มันจะมีรูปหลอดไฟเล็กๆอยู่ตรงกลางหน้าจอ นั่นไงทุกคน เรารีบไปเอาก่อนแล้วกัน ไม่หวังว่า ไอ้เจ้าตัวสัตว์ประหลาด จะไม่อยู่แถวนี้นะ พี่ Pa oo ได้มาแล้วอีกหนึ่งดวง เราต้องรีบเอาไปใส่ใน ไอ้เจ้าเครื่องยิงไฟขึ้นฟ้าครับทุกคน เขาเรียกว่าเครื่องยิงไฟฉุกเฉิน ไปทางไหนดีนะ วิ่งไปวิ่งมาพี่ Pa oo รู้สึกว่า มันจะงงกันไปเอ้ยมันมาแล้วทุกคนเอ้ยไอ้ตัวสีน้ำเงินมันดักหน้าเราครับ เดี๋ยวเข้ากองก่อนดีกว่า หลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน แต่หรือว่าเพื่อนเรา จะโดนมันจับกินไปหมดแล้ว ไม่เห็นเหลือสักคนเลย หรือว่ามันจะเหลือแต่เราคนเดียว เรารีบเอาหลอดไฟไปใส่ ทำภารกิจให้มันสำเร็จก่อนดีกว่า แต่เอ้ย ไปทางไหนดีนี่งงไปหมดแล้ววิ่งไปวิ่งมา แล้วเอ้ยนั่นไงไอ้เจ้ากระบองเพชรมันมาอีกแล้วมันลำไทเก๊กอยู่เดี๋ยวหลบในกล่องกันแล้วกันอึ๊บ เฮ้ย โอ้ยหิวจังเลย มันไปไหนหมดวะไอ้พวกเด็กๆมองซ้าย มองขวา ไม่เห็นมีใครเลย มีแต่กล่องโอ้โห <laughs> ตลกจริงๆเลยครับทุกคน มันมองไม่เห็นเราครับมันยืนลำไทเก๊กอยู่ครับทุกคนเอ้ยนี่ไงเพื่อนเรานึกว่าเพื่อนเราโดนจับกินไปหมดแล้วเพื่อนเป็นยังไงบ้างตามมาทางนี้ ระวังอย่าไปตรงนั้นเพราะว่าไอ้เจ้ากระบองเพชรมันอยู่ตรงนั้นรีบตามมา เรารีบเอาหลอดไฟไปใส่ก่อนดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปทางไหนนะ ตามมาเลยตามมาเลย เอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปฝั่งไหนดีเอ้ย นี่ไงน่าจะเป็นตรงนี้แหละพี่ Pa oo จำสะพานตรงนี้ได้แต่เอ้ย เอา ไอ้หลอดไฟเรามันหายไปไหนอะเฮ้ยไม่เห็นเลย ตามมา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 ตรงนี้ เอ้ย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 นี่ไงโอ้ ยังเหลืออีกหนึ่งหลอดทุกคนเราจะทำไงดีล่ะอีกหลอดหนึ่ง ทำไมมันหายากหาเย็นจังรีบมาตามมาเราไปหามาอีกหลอดหนึ่งให้มันครบก่อนดีกว่าเดี๋ยว ลงไปตรงนี้แล้วกันอึ๊บอึ๊บ ข้าไปด้วย อึ๊บอึ๊บตามมาตามมาเฮ้ยแต่ระวังนะเผื่อมันดักอยู่แถวนี้ เราต้องมองซ้ายมองขวาเฮ้ยปลอดภัยไปก่อนดีกว่าเฮ้ยอยู่แถวไหนนะหลอดไฟ น่าจะอยู่แถวนี้เพราะมันมีแผนที่ ตรงนี้มีแต่เห็ดเฮ้ยหลบก่อนแล้วกันเฮ้ยมันจะมีอะไรบางอย่างมาเฮ้ยมันมาจริงแล้วทุกคนเฮ้ยมันไปไหนวะ ไม่มีแต่กล่องเมื่อกี้ยังเห็นมันวิ่งอยู่ตรงนี้เลย <laughs> มันไม่เจอแล้วครับทุกคนเพราะว่าเราหลบในกล่องนี่ไงไอ้เจ้าหลอดไฟเอาไปเลยเพื่อนรีบเอาไปใส่ สงสัยตอนนี้ จะเหลือเราแค่2คนเอ้ยไปทางไหนดีเอ้ยไปทางไหนดีไปทางไหนดีไปทางไหนดีมาทางนี้ก่อนดีกว่ามา ออกมาจากกล่องได้แล้วมันไม่อยู่ กลัวอะไรนักหนารีบตามมาสิเอ้ยหลบกล่องก่อนเอ้ย มันมาอีกแล้วทุกคน ไอ้เจ้ากระบองเพชรเอ้ยดูมันเดินโอ้หิวจังเลยกินไม่อิ่มเลยอยากกินอีกมันไปไหนหมดวะมีแต่กล่องเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เห็นมีคนว้ายอยากหิวจังเลย
เฮ้ยเพื่อนจะตามมันไปทำไมล่ะจะตามไปทำไมกลับมากลับมา บอกให้กลับมาจะตามมันไป กลับมาก่อนเพื่อนกลับมาก่อน จะตามไปทำไมเดี๋ยวมันก็จับกินหรอก รู้สึกว่ามันจะเหลือเราแค่2คนนะ เรารีบเอาหลอดไฟที่เราได้มาเมื่อกี้ไปใส่ก่อนดีกว่าเอ้ย แล้วหลอดไฟไปไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มันว่าหลอดไฟไปไหน
โอ้โห ชิบหายแล้วสิ แล้วเราจะไปตามหาหลอดไฟที่ไหนอีกนี่เฮ้ย โอ้โห หลอดไฟก็หาย เหลืออีกหนึ่งดวงภารกิจของเราก็จะสำเร็จแล้วเอ้ยหลบในกล่องก่อนแล้วกันรู้สึกว่าจะมีเสียงเอ้ยมาแล้ว
โอ้ยหิวจังเลยเฮ้ยอะไรวะมันกลิ่นตุตุอุ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่กล่องโอ้โหผิดหวังอีกแล้วเราไปดีกว่า
<laughs> มันไม่เห็นเราครับทุกคน <laughs> พี่ Pa oo หลบทันพอดีเรารีบกลับไปหาหลอดไฟมาใส่ให้มันเต็มก่อนดีกว่า <laughs> เฮ้ยมันก็เหลืออีกหลอดหนึ่งเหมือนเดิมแล้วเราจะไปหาตรงไหนนี่เมื่อกี้ก็เจอแล้วแต่ก็ทำหายอีกแล้วเพื่อนเราไปไหนอีกนี่โอ้เพื่อนอยู่ไหนเอ้ยมันดักเราตรงนั้นทุกคนเดี๋ยวหลบในกล่องแล้วกันเอ้ย
โอ้ยอะไรแวบๆวะ นึกว่าจะได้กินเด็กอีกแล้วมันหายไปไหนเร็วจังวะโอ้ผิดหวังอีกแล้วเราตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีโอ้ยเหนื่อยจังเลยวิ่งตามมันนี่เหนื่อยจังเลยว่าจะได้กินเด็กสักหน่อย
มันมองไม่เห็นเราทุกคน มันวิ่งเลยเราไปก็เมื่อกี้ พี่ Pa oo ตกใจหมดเลยนึกว่าจะโดนจับกินซะแล้วเดี๋ยวพี่ Pa oo แอบอยู่ในกล่องนี่แหละค่อยๆลอยไปแต่รู้สึกมันจะอึดอัดออกมาเอ้ย มันจะเจอเราเอ้ยเข้ากล่องนี้คนเดียว
เฮ้ย มันหายไปไหนอีกแล้วเมื่อกี้ยังมองเห็นอยู่เลยโอ้อดกินอีกแล้วเราหายไม่ได้กินอีกแล้ว
โอ้โห ใจหายแวบแล้วนะครับทุกคนโอ้โหขนาดมันอยู่ตั้งไกลมันยังมองเห็นเรา เดี๋ยว เราต้องไปแบบระมัดระวังเฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนเราจะเอาหลอดไฟมาใส่สำเร็จแล้วทุกคนภารกิจของเราสำเร็จแล้วเย้
ดีมากทุกคนภารกิจที่ข้ามอบหมายให้พวกเองทำสำเร็จเฮ้ย ทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้วะเหลือ2คนเองเหรอ ภารกิจมันยังไม่สำเร็จนะมันต้องมีภารกิจให้พวกเองทำอีก
ก็มันเหลือ2คนแค่นี้นะครับ ไม่รู้เพื่อนหายไปไหนหมด
อ๋อสงสัยจะโดนจับกินหมดภารกิจต่อไปพวกเองต้องทำ2คนแล้วนะ
โอ้โห ขนาดเป็นสิบๆคนก็ยังยากเลยด็อกเตอร์แล้วจะให้พวกผมทำภารกิจ2คนนี่นะโอ้โห
นี่ไง นี่มันคือเครื่องพังประตูพวกเองต้องไปหาไอ้ถังดับเพลิงมาใส่
โอ้โหดูสิทุกคนเหลือ2คนจริงๆด้วยเพื่อนเราโดนมันจับกินไปหมดแล้วภารกิจนี้เราต้องทำกันแค่2คนเราต้องไปหาถังดับเพลิงมาใส่ไอ้เจ้าเครื่องพังประตูตัวนี้ได้มาแล้ว1ถัง ตรงนี้มีอีก1ถัง โอ้โหทำภารกิจ2คนนี้มันเหนื่อยจริงๆเลย ได้มาแล้ว2ถังเราต้องรีบไปหามาใส่เพื่อที่เราจะได้เครื่องทำพังประตูมาพังออกไปข้างนอกทุกคน แถวนี้มีหรือเปล่านะ ที่แถวนี้ไม่มีเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า ตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ยเราจะไปหาที่ไหนนี่ถ้าเรามีเพื่อนเยอะๆยังว่าไปอย่างจะได้ช่วยกันหาตอนนี้พี่ Pa oo รู้สึกเหนื่อยมากเลยไม่รู้ว่า ภารกิจนี้เราจะผ่านหรือไม่เอาใจช่วยพี่ Pa oo ด้วยนะครับทุกคนตรงนี้ก็ไม่มีเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องนอนดีกว่า ตรงนี้ ไม่มีตอนนี้เราได้มาแล้ว2ถังเราวิ่งไปดูตรงเอ้ยเจออีกแล้ว1ถังทุกคน ได้มาแล้วรีบไปก่อนดีกว่า ไปทางไหนดี เฮ้ยมันตัวอะไรวิ่ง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 เฮ้ยมันตามมาแล้วทุกคนมันตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วเฮ้ยแกจะไปไหนแกไปไหนเป็นไงล่ะเสร็จข้าจนได้ ปล่อยข้านะปล่อยข้าลงตรงนี้นะปล่อยข้าลงตรงนี้นะฮ่อเรื่องอะไรข้าจะปล่อยตามตัวแกอยากจริงๆนะฮ่าฮ่าเพื่อนของแกโดนจับกินไปหมดแล้วเสร็จข้าแน่ปล่อยข้าลงตรงนี้นะปล่อยข้าลงนี้ไม่ไม่ไม่นะฮ่าฮ่าแกเสร็จฉัน อร่อยจริงๆเลย โอ้โหภารกิจของเราล้มเหลวครับทุกคน ภารกิจที่2เราโดนไอ้นกยักษ์มันจับไปกินบนลัง พี่ Pa oo ทำภารกิจล้มเหลว วันนี้พี่ Pa oo ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนพี่ Pa oo จะมาเล่นไอ้ด่านนี้ให้มันผ่านจนได้ครับทุกคนวันนี้พี่ Pa oo ลาไปก่อนสวัสดีครับ